สวัสดีครับ ครับผมชื่อตะครับ
ค่ะชื่อลูกแก้วนะคะ
ก่อนหน้านี้คือรับราชการครับผมเป็นนักวิชาการพัสดุที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
หนูเป็นลูกจ้างของมหาวิทยาลัยค่ะ เป็นสายสนับสนุนค่ะ
เรื่องของรายได้เนาะเราเราต้องการที่จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็เลยตัดสินใจมาครับ
หนึ่งเรื่องรายได้ค่ะ สองเรื่องเวลาที่เราจะต้องอยู่กับครอบครัวค่ะ อยากมีเวลาให้กับครอบครัวค่ะ
ครับคือรายได้แล้วก็มิตรภาพแล้วก็การดูแลกันและกันนะครับแล้วก็ทักษะต่างๆที่เราได้รับเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันเลยครับ
เราได้พลังบวกจากพี่ๆ เรามีรายได้ เรามีเวลาให้กับครอบครัว แล้วก็มีเวลาที่จะวางแผนในการใช้ชีวิตอะค่ะ เวลามันสำคัญกับเรา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราโฟกัสที่เวลาด้วยอะค่ะ
มั่นคงมาก
ฉันมันเลิศค่ะ